สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่ทุ่งศรีเมืองนะ ผมมาจะพาเพื่อนๆพี่น้องนะครับมาดู นะครับ ดูเทียนพรรษานะครับ ที่ได้รับรางวัลต่างๆนะ สวยงามอลังการมากเลยนะครับ วิจิตรศิลป์อย่างมากเลยนะครับนี่วัดชัยมงคลร่วมกับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ วัดชัยมงคลประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับ ประเภทแกะสลักขนาดใหญ่นะครับ วัดชัยมงคล สวยงามมากเลยนะครับ121 ปีงานประเพณีแห่เทียนพรรษา ปี 2565 ถวยราชใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษานะครับ วันที่ 11 ถึง 17 กรกฎาคมนะครับ
ที่หนึ่งยังตอน
อำเภอกันทรารมวัดกันทรารมนะครับ รางวัลชนะเลิศประเภทแกะสลักขนาดเล็ก
ไปเดินไปเอาไป ถ้าซื้อแล้วพ่อไม่อุ้มนะ เดินถือนะ
วัดกันทรารมนะครับ รางวัลชนะเลิศเลยนะครับ
เดินไปเอาดิถ้าจะเอาก็เดิน
งามอีหลีครับ วัดกันทรารมนี่ผมไปประจำอยู่นะครับ ทางไปบ้านผมอยู่ครับ รางวัลชนะเลิศเลยนะครับ ประเภทแกะสลักขนาดเล็ก วัดกันทรารม สวยงามมากเลยนะครับ งามอีหลีครับผม อ่ะไปดูรางวัลต่อไปของวัดต่อไปนะครับ งดงามมากเลยครับ ละเอียดประณีตมาก นี่วัดอะไรวะเนี่ย รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับประเภท ติดพิมพ์ขนาดกลาง อำเภอตะการพืชผลส่งประกวดนะครับรองชนะเลิศอันดับ2นะครับ ตะการพืชผล ประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางนะครับ รองชนะเลิศอันดับ2นะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่นะครับ วัดอย่างนอ
โอเคไป
วัดพลแพน วัดพลแพนนะครับ งดงามอีหลีครับผม วัดพลแพน มีแต่วัดงามๆนะครับ ที่นี่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ121 ปี ทวยราชฝ่ายธรรมงามล้ำเทียนพรรษา ไม่ได้จัดมา 2-3 ปีนะครับนี่ จัดครั้งนี้นะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับเด้อ อำเภอต่อไปนะครับอำเภอบุญทลิกประเภทแกะสลักขนาดกลางนะครับ บุญทลิกส่งเข้าประกวด วัดอะไร อำเภอบุญทลิก ผมไม่ทราบว่าอำเภอบุญทลิกได้รางวัล อะไรนะครับแต่ว่า ไม่มีป้ายบอกนะ แต่ว่างดงามอีหลีครับนะแต่รางวัลก็ยังอยู่ดอก
นี่รองชนะเลิศมั้งนี่ ไม่ชนะเลิศอันนี้ชนะเลิศ
อันนี้รางวัลอะไรนะครับ มีป้ายบอก
อันนี้ชนะเลิศครับ
ชนะเลิศใช่ไหมอ๋อในข้างบนป้ายอ๋อ ชนะเลิศประเภทแกะสลักขนาดกลาง
ไม่สวยได้ไงได้ที่หนึ่ง
นี่นะครับ แกะสลักขนาดกลางครับอำเภอบุญทลิก งามอีหลีครับผม ชนะเลิศอันดับหนึ่ง อำเภอบุญทลิกแกะสลักขนาดกลางนะครับ งดงามวิจิตรศิลป์ครับผม วัดต่อไปนะครับ วัดแจ้งนะฮะ วัดแจ้งประเภทแกะสลักขนาดกลาง อันนี้ได้รางวัล รองชนะเลิศอันดับ2นะครับ แกะสลักขนาดกลางด้วยครับเด้อ วัดแจ้งครับ วัดแจ้งส่งเข้าประกวดนะครับ งามอีหลีครับผม วัดแจ้งนะครับเด้อ รองชนะเลิศอันดับ2ประเภทแกะสลักขนาดกลาง มีแต่วัดงามๆครับ สรุปแล้วก็งามทุกวัดเลยครับเด้อฝีมืออีหลีครับ ที่อุบลราชธานีนะครับ 121 ปีทวยราชฝ่ายธรรมงามล้ำเทียนพรรษาด้วยครับ วัดแจ้ง โอ้ส่วนหนองยังมีนะครับยามเบิกข้างนอกนำ นึกว่าเบิดซ้ำนี่ ว่ามีหลายครับ
ช่วงเย็นนะคะเรายังมีกิจกรรม 7 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะเรามีกิจกรรมดนตรีในสวนนะคะที่ให้ทุกท่านที่มาเที่ยวชมงานประเพณีแห่เทียนนะคะยังสามารถที่จะเพลิดเพลินกับการฟังเพลงนะคะเพลงเพราะๆบรรยากาศดีๆนะคะ
วัดเมืองเดชนะครับ นี่คือวัดเมืองเดชเด้อ
ทำให้เรารู้สึก ว่า จรรโลงใจของเรานะคะเป็นนอกจากสิ่งที่ทำให้เรานั้นรู้สึกผ่อนคลายได้
แกะสลักขนาดใหญ่ชนะเลิศนะครับ วัดเมืองเดช อำเภอเดชอุดม งามอีหลีครับแกะสลักขนาดใหญ่ ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับวัดเมืองเดชเด้อครับเด้อโอ้งามอีหลีครับ เหมาะสมแล้วเด้อ
หน้ากากอนามัยนะคะ
วัดหายโศก เทศบาลตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบนะครับ
นะคะหน้ากากอนามัยค่ะ
ชนะเลิศเหมือนกันครับ นี่ครับวัดหายโศกตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบรางวัลชนะเลิศขนาดใหญ่ติดพิมพ์นะครับ
ทำให้ตัวเองเสียชีวิต บางทีไปนั่งรถไฟรถชนกันแบบนี้ นายกนายขอคนนี้เสียชีวิตกันหรือเปล่า หรือว่าโกหกแบบนี้นะครับ ก็น่าจะได้นะครับ
วัดใต้ท่า วัดใต้ท่า
พี่น้องทั้งชาวจังหวัดอุบลแล้วก็ชาวต่างจังหวัดที่เที่ยวชมงานนะคะ ก็ โดย โครงการนะคะที่ให้บริการทางงานก็จะทั้งการให้คน มาเที่ยวชมงานนะคะจุดปฐมพยาบาลนะคะ วันนี้จากเทศบาลนครอุบลแล้วก็โรงพยาบาลอุบล นะคะ
วัดใต้ท่ารางวัลชนะเลิศ ต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางนะครับ วัดใต้ท่าอำเภอใดครับ อำเภอเมืองไหนบ่ครับอ๋อ ครับ วัดใต้ท่าอำเภอเมืองนะครับ ตำบลในเมือง ชนะเลิศติดทีมขนาดกลางนะครับเนาะ งามอยู่ดีครับ วัดใต้ท่าตำบลในเมืองอุบลครับ
รักษา7 วันเต็มนะคะ เมื่อท่านรักษา7 วันเต็มท่านก็จะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะสวมแมสไว้ก่อนนะคะเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆแค่นี้เองท่านก็จะปลอดภัยจากโควิดนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ยังบ่เบิดนะครับฟังผลก็มีครับเดี๋ยวผมยามไปเบิ่งครับ โอ้งามคักๆถูกวัดเลยแล้วครับเด้อ
ประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2565 นะคะ ประเภทแกะสลักขนาดใหญ่นะคะ รางวัลชนะเลิศได้แก่อำเภอเดชอุดม วัดเมืองเดชนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ได้แก่วัดพระธาตุหนองบัว รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง วัดชัยมงคล ประเภทแกะสลักขนาดกลางนะคะ
สูงวัดเรียบนะครับนี่
รางวัลชนะเลิศได้แก่อำเภอบุญทลิก
สูงวัดเรียบ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่วัดสุทัศน์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่วัดแจ้ง รางวัลชมเชยนะคะ ได้แก่ ต้นเทียนของวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ รางวัลชมเชย ต้นที่สองนะคะ ได้แก่อำเภอเขมราช ประเภทแกะสลักขนาดเล็ก รางวัลชนะเลิศได้แก่ต้นเทียนของอำเภอกันทรารม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ต้นเทียนวัดแสนสุขค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ต้นเทียนของอำเภอน้ำขุ่น
สูงวัดเรียบนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ติดทีมขนาดเล็กนะครับ
รางวัลชมเชยมีสองรางวัลนะคะได้แก่ต้นเทียนของอำเภอโขงเจียมและต้นเทียนของอำเภอนาตาลค่ะ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งวัดสูงวัดเรียบติดทีมขนาดเล็กครับ
ประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่นะคะ รางวัลชนะเลิศได้แก่ต้นเทียนของอำเภอวารินชำราบวัดหายโศกนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะได้แก่ต้นเทียนของวัดพลแทน
วัดต่อไปครับอันนี้วัดรางวัลชนะเลิศติดทีมขนาดเล็กเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นรางวัลชนะเลิศนะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ต้นเทียนของวัดบุรพาค่ะ
เหล่าเสือโก้กครับ อำเภอเหล่าเสือโก้ก ชนะเลิศติดทีมขนาดเล็ก
ประเภทติดฟิล์มขนาดกลาง รางวัลชนะเลิศได้แก่ต้นเทียนของวัดใต้ท่า รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ต้นเทียนศูนย์การเรียนรู้วัดศรีประดู่ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ต้นเทียนจากอำเภอตระการพืชผล รางวัลชมเชยมีสองรางวัลนะคะของประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางได้แก่ต้นเทียนจากวัดมหาวนารามหรือวัดป่าใหญ่นะคะ แล้วก็ ต้นเทียนจากอำเภอม่วง30ค่ะ ประเภทติดพิมพ์ขนาดเล็กนะคะ รางวัลชนะเลิศได้แก่ ต้นเทียนจากอำเภอเหล่าเสือโก้ก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ต้นเทียนชุมชนวัดลี่ชมเชยต้นที่สองนะคะได้แก่
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับแกะสลักขนาดใหญ่นะครับ
อำเภอต้นเทียนจากอำเภอศรีเมืองใหม่ค่ะ
ขนาดใหญ่อีหลีครับผมงามอีหลี
แล้วก็ประเภทต้นเทียนโบราณแบบดั้งเดิมนะคะ
รองชนะเลิศนะครับอันดับหนึ่งประเภทแกะสลักขนาดใหญ่นะครับ
ขนาดใหญ่ รางวัลชนะเลิศได้แก่ ต้นเทียนจากเทศบาลเมืองเดชอุดม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ต้นเทียนจากอำเภอสว่างวีระวงศ์ค่ะ ต้นเทียนรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะ ได้แก่ต้นเทียนจากอำเภอทุ่งศรีอุดม รางวัลชมเชย
วัดพระธาตุหนองบัวครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
ต้นเทียนโบราณแบบดั้งเดิมขนาดใหญ่มีสองรางวัล ได้แก่ต้นเทียนจากอำเภอพิบูลมังสาหาร
พระธาตุหนองบัว
แล้วก็ต้นเทียนจากวัดภูเขาแก้วอำเภอพิบูลมังสาหารเช่นกันค่ะ ประเภทต้นเทียนโบราณแบบดั้งเดิมขนาดเล็กนะคะ รางวัลชนะเลิศได้แก่ ต้นเทียนจากอำเภอตาลสุม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ต้นเทียนจากวัดเมืองเดือชุมชนสายตอเมืองใหม่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ ต้นเทียนจากวัดสายปฐม รางวัลชมเชยมีสองรางวัลนะคะ ประเภทโบราณแบบดั้งเดิมขนาดเล็กนะคะ ได้แก่ต้นเทียนจากวัดโพตากอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ แล้วก็ต้นเทียนจากอำเภอดอนมดแดงค่ะ ซึ่งต้นเทียนทั้งหมดนะคะที่ได้รางวัลนะคะนำมาแสดงตั้งโชว์ไว้ให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชน ได้ถ่ายรูป
เดี๋ยวไปกราบไหว้ศาลหลักเมืองอุบลก่อนนะครับ
คุณยายมาเดินเล่นท่านอาจจะปวดเมื่อยพาท่านเดินเที่ยวชมงานนะคะไม่ให้ท่านต้องลำบากและปวดเมื่อยนะคะ ปวดต้นเทียนพรรษาประจำปี 2565 นั้นมีวัดดังมาก
เดี๋ยวผมพาไปดูซุ้มต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ตัวดักแด้นี่แหละ โตไว้ดักแด้โตไว้เออดักแด้โตไว้ดักแด้โตไว้ ตัวใหญ่
คุ้มที่ 4 อำเภอพิบูลมังสาหาร อำเภอศรีเมืองใหม่ของเจียมจุลินทรนะครับ ก็จะมีคุ้มต่างๆนะครับ มีสินค้า พื้นเมืองนะครับ ผ้าไหม ข้าวเหนียว ต่างๆมากมายเลยนะครับ มีบ้านเรือนสมัยก่อนนะครับ สมัยโบราณนะครับ ให้ชมกัน นี้มาดูในกลุ่มของอำเภอเดชอุดมน้ำยืนน้ำขุ่น บุญทลิกนาจรวยนะครับ กลุ่มวารินชำราบ สำโรงทุ่งศรีอุดมนาเยียสว่างวีระวงศ์ เป็นบ้านเรือนสมัยก่อนนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ จริงๆผมจะได้บ้านแบบนี้มากเลยนะ เดี๋ยวต้องดูแบบและสร้างสักหลังนะ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ แต่ละอำเภอนี่มีความสวยงามแตกต่างกันเลยนะครับ แตกต่างกันแต่ว่าสวยงามทุกหลังเลยนะฮะ เป็นบรรยากาศบ้านเก่าๆนะ บ้านโบราณนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่เรือนตะการพืชผลเขมราชกุดข้าวปุ้นโพไซนาตาล บ้านแบบนี้ผมชอบมากเลยนะ โอ้ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ โอ้กินอยากได้สลังเลยเนี่ย สวยจริงๆครับสวยจริงๆ ดูไม่เบื่อเลยนะครับ บ้านแบบนี้ชอบมากเลย นี่บรรยากาศภายในงาน ประเพณีแห่เทียนพรรษาที่อุบลราชธานีนะครับนี่ภายในงานนอกจากมีการชมเทียนแล้วนะครับ ก็จะมีซุ้มที่อำเภอต่างๆเขาจัดขึ้นนะครับมีสินค้าโอท็อปสินค้าพื้นเมืองนะครับมากมายเลยนะครับ จัดถึงวันที่17นะครับวันนี้ที่ไหน16แล้วอีก1วันอีกพรุ่งนี้อีก1วันนะครับ ถ้าปีนี้พลาดปีหน้าก็มาเที่ยวได้นะครับ นี่บรรยากาศภายในงานนะครับ สวยงามมากเลย เฮือนอีสานกลุ่มอำเภอเมืองอุบลและเขื่องในนะครับโอ้ งามอีหลีครับบ้านสมัยก่อน
ถ่ายรูปข้างหลัง
บ้านสมัยก่อนงามงามครับงามก็สมัยกูมือแล้วผมว่านะ <laughs> เพราะมันหายากแล้วนะครับ บ้านแบบนี้ สวยงามมาก น่าอยู่จริงๆครับ โอเคครับสำหรับบรรยากาศภายในงานนะครับประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีนะครับที่ผมพาเพื่อนๆพี่น้องมาชมนะครับบรรยากาศ ครับในการประกวดแห่เทียนประกวดเทียนพรรษานะครับ งดงามทุกวัดเลยนะครับแล้วก็พามาดูซุ้ม แสดง ซุ้มของอำเภอต่างๆนะครับมีสินค้ามากมายนะครับ ปีหน้ายังจัดเหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่ติด อะไรนะครับ สถานการณ์ปกติก็จัดได้เหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับคลิป ใหม่ๆคลิปดีๆสำหรับกิจกรรมทางการเกษตรนะครับกิจกรรมที่ผมพาไปดูเรื่องของวิถีชีวิตชุมชนวิถีชีวิต ประเพณีวัฒนธรรมเกษตรกรรม ปศุสัตว์ประมงต่างๆเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับขอบพระคุณครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ขายทุกวันนะครับเนาะอยู่เนาะ
แม่นจ้ะขายทุกมื้อ
นี่จะ นอนในว่าขายเฉพาะงานแห่เทียน
บ่
อ๋อ